นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ แฟนเพจอ๊อกอ๊อก CHANEL นะครับ ทีนี้เราจะมาสอยต้น มะฮอกนะครับ จะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ว่าแก่หรือไม่แก่นะครับซูมไปที่ ผลเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ แล้วนะครับ อันนี้สังเกตนะครับ ลูกมันจะเล็กนะครับ อันนี้สื่อได้ว่าเป็นมะฮอกกานีพันธุ์ใบเล็กนะครับ ทีนี้เราจะมา ผ่าให้ดูนะครับ อะไรผ่า ไม่มีอะไรผ่านะครับ เดี๋ยวผมทุบให้ดูเลยครับ ดูนะครับ <coughs> อันนี้สังเกตว่า จะเป็นขาวๆอยู่นะครับ แปลว่ายังไม่แก่นะครับ เราก็ไปหาต้นใหม่ครับ อันนี้ถ้าเป็นในสีลักษณะแบบนี้นะครับ ประมาณ1 เดือนถึงจะแก่ เดือนนี้เดือนธันวานะครับ ประมาณเดือนมกรา ปี64นั่นนะครับถึงจะสามารถเก็บได้ ครับ เดี๋ยวใส่ต่อ
เอาสามสี่
ต่อเลยนะครับ ผมจะมาหาต้นใหม่นะครับ อันนี้สังเกตนะครับ เอามาใกล้ๆครับ สังเกตนะครับ เปลือกของต้นไม้นะครับ จะแตกออกอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่ง ของมะฮอกกานีพันธุ์ใบใหญ่นะครับ ซึ่ง ถ้าจะแยกจริงๆนะครับ ก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ ผมจะสอยให้ดูเลยนะครับ อ้าว มาดูเลยครับเชิญครับ เห็นไหมครับ ว่ามัน พอมันหล่นนะครับ มันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มไม่เหมือนเมื่อกี้นะครับ ที่มันเป็นสี ขาวๆนะครับ อันนี้จะสื่อได้ว่าแก่แล้วนะครับ แก่จัด พร้อมที่จะเอาไปปลูกแล้วนะครับ หล่นลงมาแล้วจะต้องเป็นสีนี้เท่านั้นนะครับ สีนี้จะเป็นสีที่ใกล้เคียงกับเนื้อไม้ของมะฮอกกานีนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ฝากกดติดตามช่องอ๊อกอ๊อก CHANEL ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดตามในแฟนเพจศูนย์จำหน่ายเมล็ดพันธุ์มะฮอกกานีนะครับ ผมเป็นผู้ดูแลเองเลยนะครับ บริการทุกท่านนะครับ ประมาณเม็ดละ1 บาทนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ
อันนี้ทีมงานนะครับ ศูนย์จำหน่ายเมล็ดพันธุ์มะฮอกกานีนะครับ นี่คือวิธีเก็บมะฮอกของ ทางเพจศูนย์จำหน่ายมะฮอกกานีนะครับ ขึ้นเอาแบบนี้เลยนะฮะ สวยครับ แตกครับ นี่คือแก่จัดนะครับ พร้อมปลูกนะครับ เมล็ดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือพร้อมปลูกตกมาแตกเลยนะฮะ โอเค สวย
ว้าไม่ก็มี เออเงี้ยมาเงี้ยมามาแล้ว
โอเค โอเค
ว่าไม่แจ้งหนักแล้ว ไม่ยัง
เดี๋ยวครับสักครู่สักครู่ ถนัดป่ะล่ะ ยาวเกิน สวย แก้ว เปิดแล้ว